ขอต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดในช่วงฟุตบอลสตอรี่ที่จะมานำเสนอเรื่องราวสุด exclusive ของวงการฟุตบอลไทยมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้จะไปพูดถึงจอห์นบาโจแข้งตัวเล็กที่ไม่มีใครเอาสู่ตำนานสุโขทัย ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โรแบร์โต บาโจอัจฉริยะลูกหนังแห่งทัพม้าลายยูเวนตุสและทีมชาติอิตาลีนอกจากจะมีฝีเท้าที่ฉกาจแล้วเขายังกลายเป็นผู้นำเทรนไว้ผมเปียชนิดที่ว่าวัยรุ่นยุค เก้าสิบ พร้อมทำตามด้วยความเต็มใจให้เหมือนกับนักเตะดังที่สุดในโลกในตอนนั้นห้วงเวลาเดียวกันนั้นเป็นปีที่จอห์นบาโจนักเตะที่ถูกยกให้เป็นตำนานทีมสุโขทัยลืมตาออกมาดูโลกคุณพ่อของเขาเป็นนักฟุตบอลในยุคนั้นพอดีซึ่งได้หลงไหลคลั่งไคล้เพลงแข้งของโรแบร์โตบาโจจึงไม่ลืมที่จะจารึกชื่อนี้ใส่ไว้ให้ลูกชายที่เพิ่งตัดสายสะดือว่าจอห์นบาโจราโคโตโนเมนจานาฮารีจอห์นบาโจฉายแววความเป็นนักฟุตบอลที่เก่งตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปีเมื่อเขาได้เข้าไปฝึกฝนตนเองอย่างหนักในอะคาเดมี่ลูกหนังนีอองซีกาค่ายลูกหนังชื่อดังในมาดากัสการ์อยู่ สอง ปีจนกระทั่งปีกล้าขาแข็งอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปีจึงตัดสินใจบินข้ามน้ำข้ามทะเลออกไปตามหาความฝันกับทีมสตาร์ทแทมมอนเน่ในลีกล่างของฝรั่งเศสหลังจากเพาะบ่มฝีเท้าในลีกน้ำหอมอยู่ สาม ปีเต็มบาโจจึงย้ายไปร่วมทีมคอนคอเดียบาเซิลกับทีมโอบอยในลีกสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งที่นี่เองที่ทำให้เขาพบรักกับบิเวอรี่แฟนสาวชาวฝรั่งเศสจนได้จูงมือเข้าพิธีวิวาห์กันไปในช่วงต้นปีที่แล้วจะว่าโชควาสนาชะตาชีวิตนำพาบาโจให้มาประเทศไทยก็ไม่ผิดเมื่อกีฮูแบร์นักเตะรุ่นพี่คนมาดากัสการ์บ้านเดียวกันแนะนำให้มาค้าแข้งในลีกสยามเมืองยิ้มทว่าเส้นทางชีวิตของบาโจในไทยลีกไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดแม้เจ้าตัวจะพกดีกรีทีมชาติมาดากัสการ์บรรจุใส่โปรไฟล์มาด้วยแต่ด้วยสรีระความสูงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตรจึงไม่มีทีมไหนอยากได้บาโจตะเวนออดิชั่นทั้งการท่าเรือสุดท้ายก็ไม่เซ็นสัญญากระทั่งย้ายไปราชบุรีมิตรผลถึงแม้บาโจจะพยายามโชว์ลำแสงให้เห็นว่าเขามีของอุ่นเครื่องทีมไหนก็ยิงได้ไม่ได้เล็กธรรมดาหากแต่เล็กดีมีลสโตด้วยว่ากันว่าชั่วโมงนั้นผู้บริหารราชบุรีมือสั่นลิกๆอยากจะได้ใจจะขาดแต่เห็นว่าบาโจยังมีข้อด้อยคือตัวเล็กเพราะจะว่าไปแล้วนักเตะประเภทนี้ควรจะมีอยู่ในทีมคนเดียวเท่านั้นถ้าเกิดมีสองคนขึ้นไปทีมเสียสมดุลแน่ๆสุดท้ายจึงตัดสินใจปล่อยแต่ก็ยังแนะนำให้ท่านสมศักดิ์เทพสุทินลองเอาไปใช้งานดูเพื่อจะพาไปอำเภอเมืองสุโขทัยแจ้งเกิดได้ จากนั้นบาโจ้จึงได้เข้าไปร่วมทีมสุโขทัยในฤดูกาล สองพันสิบห้า ตอนนั้นยังเล่นอยู่ดิวิชั่นหนึ่งภายใต้การนำทัพของน้าช่วยสมชายชวนบุญชุม เล่ากันว่าเลกแรกบาโจ้จะโชว์ว่าตัวเองเทพลากไปยิงลูกเดียวไม่สนใจเพื่อน จนน้าช่วยและทีมงานต้องเรียกไปเข้าค่ายลูกเสือ ปรับทัศนคติเสียใหม่ กระทั่งมาท็อปฟอร์มเอาในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง ชนิดที่แฟนบอลเรียกเขาว่าเทพเจ้าแห่งการแอสซิสต์แต่เกมที่เป็นภาพจำของแฟนบอลชาวสุโขทัยคงจะเป็นฤดูกาล สองพันสิบหก ที่พวกเขาเพิ่งเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดเป็นครั้งแรก ดวลกับชลบุรี เอฟซี ในยุคที่ยังน่าเกรงขาม ทว่าก็มาเจอนักเตะเจ้าของความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร ฉายเป็นชุดโหม่งพังตะข่ายทั้งสองลูกจากลูกเตะมุมและลูกฟรีคิก นั่นแหละที่ทำให้บาโจ้กลายเป็นขวัญใจของแฟนบอลสุโขทัยมากๆ นินทากันว่าธรรมชาติของนักเตะจากแอฟริกา ส่วนใหญ่จะสนุกสนาน เฮฮาไปไหนไปกัน มีเวลาว่างจะนัดดื่มนัดเที่ยว ต่างจากบาโจ้เขาค่อนข้างจะเป็นนักเตะมืออาชีพ ใช้ชีวิตแบบธรรมดา นอกจากที่พักสนามซ้อมกับสนามแข่ง ก็ไม่ค่อยจะออกไปไหนอีกเลย ทุกวันนี้แม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ มีคนรู้จักทั่วสุโขทัย ชนิดที่ว่าเดินเข้าร้านอาหารที่ไหน ไม่มีใครอยากคิดเงิน แต่บาโจ้ก็ไม่อยากมีรถส่วนตัวใช้ ขอรถบริการของสโมสรไปรับจากที่พักเพื่อเดินทางไปสนามซ้อม อีกทั้งน้ำพักน้ำแรงที่ได้จากการเล่นฟุตบอลให้กับสุโขทัย เอฟซี ทุกบาททุกสตางค์ ห้าฤดูกาลที่ผ่านมา ถูกส่งไปให้คุณแม่ที่มาดากัสการ์ บริหารจัดการนำเอาไปลงทุนทำรีสอร์ท รวมถึงกิจการรถแท็กซี่เช่า เวลานี้บาโจอายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้ว คาดว่าจะเล่นฟุตบอลได้อีก สองถึงสาม ปี บาโจมุ่งมั่นจะปิดฉากชีวิตนักเตะลงที่สุโขทัยก่อนย้ายกลับบ้านเกิดหรือฝรั่งเศสบ้านของแฟนสาว อย่างไรก็ตามเชื่อว่าตอนนี้บาโจยังมีไฟกับการเล่นฟุตบอลให้กับสุโขทัยและอยากจะพาทีมรอดตกชั้นให้ได้ ถ้าจะมีนักเตะสักคนให้ผู้บริหารทีมได้สร้างรูปปั้นไว้หน้าสนามทะเลหลวงไว้เป็นที่ระลึกในฐานะนักเตะระดับตำนานของสุโขทัย เชื่อว่าชื่อของจอห์นบาโจน่าจะมีคุณสมบัติครบเพียงพอที่จะเก็บไว้ในลิ้นชักความทรงจำของแฟนบอลค้างคาวไฟ